สูตรนี้คือได้มาจากไหนครับทำไมแม่นจังเลยครับผม
มันอันได้จากกัน ก็สิบ่แม่นอันนั่นดอกก็เป็นหมู่เป็นหยังกันเป็นพวกกันเพิ่นเขาเจ้าไปทำงานเฮ็ดนี่ล่ะนำกัน
เฮ็ดอ้อยบ่แต่กี้
ครับ
เฮ็ดอ้อยนำกัน
ไป
พ้อกันอยู่พู้นน่ะลำนารายณ์พู้นน่ะ
โอ
เดี๋ยวนี้
้
อ๋อ
แยกกันหลายปีแล้วก็จักสิเป็นจั่งใดผู้อั่นบอกหั้นก็ได้จักอยู่ไส
อืม ซื้อกัน
บ่มีเบอร์โทรติดต่อกันอีกเลย
แม่นไหมครับแม่นไหม
จ้า
แม่นเดะคันเพิ่นให้มาห่าลางเทื่อกัน มันก็ลางเทื่อเราก็จับคู่มันก็หลุดแต่ว่ามันก็มาอยู่แล้วเลขวิ่งเราหั้นน่ะ
ครับ
ตัวหนึ่งนี่คือเก่าหั้น
อืมได้สูตรนี่มาจากในป่าอ้อยเขาให้มาเลย
อืม เขาให้สูตรมาเขาว่าอั่นข้อยสิบอกเจ้าเด้ออั่นเราสิบอกตัวเด้อว่าซั้นตัวอย่าไปบอกไผมันว่าหมู่
หมู่ฮัก โอ
เออเออ
รัก้ ไปอยู่นำกันกินสุกกินดิบมีนั่นมีนี่เราก็ซื้อสู่กิน
จ้า ถือซุงวดบ่ตอนอยู่ป่าอ้อย
ถูกทุกงวดแต่ว่าพากันถูกผู้ละ10 บาท5 บาทไปจั่งซี้แหม <laughs> พอได้ซื้ออั่นปลาทูกิน
โอ้
โอ้
บาทละ6 บาทหนึ่งว่า60อิหยังน่ะเที่ยวถูก 10
แต่โดนเนาะ
ครับ
บาทก็ได้600หนึ่งแหม
สามตัวถูกบ่อยไหม
สามตัวแต่กี้เคยถูกเลขอันตอนนั้นมันออก141น่ะเพิ่นก็ถูกผู้เพิ่นอยู่นำป่าอ้อย
บ่อย อืม
อืม
นำกันผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อหลายเจ้าของน่ะถูกบ่เกิน10
อื ม
บาท
ครับ
เอ้าเราบ่มีเงินหลายเดะเราเฮ็ดตัดไปเป็นรายวันรายเดือนเขาเจ้าก็หักเอาหนี้เอาหยังเถ้าแก่จั่งซี้น่ะ
เอา
ก็เลยได้สูตรมาก็เลยกลับบ้านเลย
ได้สูตรก็เลยอยู่ประมาณฮอดสงกรานต์
ครับ
ก็เลยกลับบ้านเลย
อืมก็เลยเป็นที่มาของสูตรป่าอ้อย
ก็ไป ตัดอ้อยก็บ่ได้เงินปานใดดอกของเราส่ำไปหากินเนาะหากิน
ครับ
อืม
หาอยากก็บ่ได้มีอั่นเงิน
ก็ซื้อหน่อย
ก็เลยถือเลขเอาใช่ไหมครับ
ร่ำรวย ก็ถูกพอได้เงินมาบ้าน
ๆพอได้ค่าปลาทู เอ
โอ
ค่ารถค่าลามา
อ
้
งวดนี้คำนวณไว้ไป
งวดนี้ยังบ่ทันได้มาแบบฉุกเฉินเดะนี่ตั้งหลักบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
เอาสดๆเลยล่ะเนาะ
อืม
ซุเทื่อเฮ็ดคำนวณไว้ก็เขียนไว้นำคือนำหยังล่ะอยู่ไร่อยู่นาเดะไปนอนอยู่นาเลี้ยง
งวดนี้ โอ้ ค่ะ
โอ้เขียนไว้เห็นน้ำคือได้ป่ะ
วัวอยู่พู้น
โอ
ครับ
้
เขียนไว้โอ้ถ้าเบิ่งอยู่ว่ามันสิมาแบบใดซั้นบอกเลาอยู่เลขติดหนึ่งเด้คันเจ้าสิซื้อเจ้าสิมักซื้อตัวใดบอกเลาอยู่
เขียนใส่คือไว้เลย
อืม
งวดที่แล้วนั่น
ข้อยอยากซื้ออยู่แต่ข้อยบ่มีเงินเลาว่า
โอ
อ้ื
ก็
ม
เลยบอกเลาอยู่เดะเว้าออกไปแบบเลาว่าเลาจำได้อยู่ว่าข้อยได้ยินว่าเจ้าว่าอั่น บ่แม่นเลขสิออก1516บ่เที่ยวนี้ว่าซั้น
ครับ
ออก 5161บ่ว่าซั้นบอกเลาจั่งซี้อยู่เลาว่าเจ้าของเว้าแล้วก็ลืมแต่ว่าเลามาคิดพ้อเดะ
อืม โอ้ บอกเขา 1516เลย
เออบอกหว่างหนึ่ง
แต่เจ้าของหันบ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อบ่มีเงินซื้อ
อื
คันซื้อก็ย้าน
อืม
ม
มันบ่ถูกบัดนี้คันเราซื้อมันบ่
ครับ
ค่ะ
ถูกมันจะบอกเพิ่นได้
คือบอกแคนแคน1516งวดที่แล้ว
งวดที่ว่าอั่นได้อั่น78เพิ่นแฮ่งมาบอกตรงตรงเลยมาเข้าฝันแหม
เออ
อืม
ก็เลยถามว่าอั่นคือจั่งพี่น้องนี่ล่ะมาก็เลยว่าเจ้าโอ้เจ้าอั่นไปโดนโดนเจ้าคือสิหมานเนาะแม่ใหญ่ว่าซั้นไป7 เดือน8 เดือนพะนะว่าจั่งซี้
โอ้
ก็ส่ำเลามาบอกเลขเราตั่วน่ะผู้มาให้ฝัน
เขามาหลายงวดแล้วเนี่ย
อันเที่ยก่อนพู้นก็ได้อยู่ดอกแต่ว่ามันก็ว่าไปในใจเจ้าของซื่อซื่อแต่ว่าบ่ซื้อ
อืมอืม
บ่ได้ซื้อเลขหลายเดือนแล้วเดะตั้งแต่
ครับ
จ้า
เดือน
บ่ได้ซื้อเลขเพราะหยัง
พูนมีแต่บอกหมู่
บ่ได้มีแต่บอก
เงินบ่
เอา
เพิ่นมีแต่คำนวณเว้าไว้นะ
ฝันไปงวดนี่
งวดนี้บ่ทันฝันก็ฮ้องก็บ่
เอาสูตรโลดเนาะสูตรปลาอ้อย
เออเอาสูตร
เอา
แม่นๆนี่นะ
อัน
ทำให้ดูสดๆเลยหน่อยครับพี่น้อยครับ
เอา เตรียมปากกาให้พร้อม
เอาสูตรไปลองเบิ่งก่อนแต่ว่า
ครับผม
จ้า
หาเทื่อฝันอีกก็ค่อยสิพิจารณาค่อยสิบอก
เดี๋ยวค่อยตามเนาะ
จ้า
ครับ
งวดนี้ก็บ่ทันได้นั่นหยังเลย
สดๆเลยนะครับ เอา ต่องวดไว้ก่อนเนาะ
คำนวณสดๆเลยงวดนี้
งวดนี้เอาสดๆลองเบิ่ง
หาไวๆก็หาไปใช้ตะเลข
เออ <laughs>
ซื้อตะเลข ลังเกียจศูนย์ในใจ ตัวเองก็บ่ได้ก็สร้างหัวมันหั่นล่ะ ได้แท้ๆเจ้าของก็ไปซื้อ 17
บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอันเลยนะนี่เลขอัน บ่ทันได้รู้ว่าตัวเด่นพร้อมเด้บ่ทันได้
เด็กวิ่งมี
งวดนี้วิ่ง
ทันได้
ไป
ตัวไหนครับพี่น้อยครับ
คำนวณ
คือบ่ให้มันตั้งหลักให้แหน่ให้เบิ่งซะก่อน ให้แยกเขียนให้เบิ่งซะก่อนหั่น
ฮอดบ่รู้ซ้ำเด้ว่ามันสิออกวันหยังบัดนี้ต่อมา
มึงเสียปากกาบ่อีน้อย
วันเสาร์
เดี๋ยวน้ำมูน่ะ
บ่ เลขออกวันเสาร์ติ
ครับ เก่งแบบสดๆเลยนะครับ
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลด เพราะเป็นเงินผู้ใดดอกเงินคนดอกเทวดาคนเพิ่นให้ก็ได้ซื้อก็ได้ถือก็ได้
เนาะ
เงินนั่นหลวงพุ่นน่ะ เงินรัฐบาลพุ่นเฮ็ดบวกไปโลดตัว
บ่ได้อันนั้นอันยามเวลาอันนั้นเพิ่นก็
FC เขาเจ้าได้
มันสิเน้นบ่บัดนี้
เลขวันเสาร์ เลขวันเสาร์นี่เนาะ
72
เออมา72นี่ล่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ฝัน
ครับ
อันนี้คือเฮาเลขเฮาคำนวณซื่อ
เลขมักซื่อๆ
เอา72กับ92นี่ล่ะไป
72 92
วันเสาร์
แล้วกันหลอกไม่ตัวน้อยบัดนี้
เออเขียนดู
บ่ฝันเลยติงวดนี้
ยังบ่ฝันมันของก่อน
กระดาษเปล่าเองเนี่ย
<laughs> มันของก่อนนั่นนึงเนาะเฮาก็มาอัน
ขอกระดาษเปล่าหน่อยสิกระดาษเปล่าครับ
บัดนี้อัน
ตัวน้อยเดี๋ยวสิเฮ็ดตัวใหญ่บัดนี้
เออเฮ็ดใหม่ก็ได้
งวดนี้มักคักคือตัวไหนครับ
คิดว่าติก็คิดมัก72ล่ะ
เออ 72ตัวเดียวนี่แหละครับ
มันเห็นมันมักโลดบ่จ้า72นี่
คิดว่าโลดคัน
92นี่เด้
92นี่ก็สิ ก็บ่รู้ก็บ่แน่ห่าเทื่อมันมาอีกเก้าอัน
เขียนตัวใหญ่ๆก่อนพี่น้องรอฝันอีกเที่ยนึงจังไดสิได้พ้อเนาะบ้านนี่ อยู่บ้านบ่นี่หรือไปนอนแต่หน้า
ไปอยู่นาแต่ว่าก็สิมานี่ล่ะมาเฮ็ดของเฮ็ดหยังต้มปลาทอกปลาทูซอยย่า
อันนี้ชุดสามตัวบ่ได้จังไดนี่
อันนี้บ่แม่นอันนี้อั่นคือเลขอันนั้นเรา
เลข
เลขลับ
ตัวนี้บ่เออเลขหลักคำนวณเราเราบ่เอาตัวนั้น
คำนวณเฮา บ่ต้องเขียนเนาะ สิได้เขียนแต่อันซุ่มจับแล้วเนาะ
อันนี้คือเลขคำนวณ
บ่เคยหลุดบ่ชุดนี้
อันคันตามที่ว่านั่นมานี่เราก็มันก็เข้าอยู่นะลางเทื่อก็เข้าเป็นคู่ลางเทื่อก็มาตัวหนึ่ง
เข้าดู
คือมันก็บ่พลาดตามที่ว่า
อืม
สามตัวบ่มีตินี่
เราเฮ็ดเบิ่ง
ที่เคยทำมานี่คือยังไม่พลาด
สามตัวบ่มีเดะบ่ค่อยมักเลขสามตัว
ส่วนมากล่างหรือบนครับส่วนมากครับ
เทิงบนเทิงล่างหั้นล่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
เราก็ซื้อ
วงกลมหน่อย
เขาเจ้าก็ซื้ออั่นวงกลมเอา
90คือสองอัน
อืม
หือ
เอาปานพู้นแล้วมัน
90 ทำไมมีสองอัน
โอ้ตาลาย
ค่อยสิมีสองเทื่อ
มา90แล้วล่ะ
เออ มาตัวนี้ซะละที่เขียนผิด
91บ่
อืม
ก็บ่แน่คือกันล่ะมันบ่รู้เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันได้นั่นหยังอยู่เนาะมาแบบฉุกเฉินเนาะ
มันจะเป็น 91 เนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิมาย้ำไม่หรอกให้ฝันอีกค่ะก่อนเอาครบ
บ่ทันได้อันนั่นไว้
สองตัวบนล่าง
ใกล้ๆอั่นเออใกล้ๆพู้นก็จั่งค่อยมาใหม่อีกตั่วคันมันนั่น
ครับพี่น้อยยกให้ดูหน่อยครับ
ยกเลยจ้า
อืม
ยกขึ้นสูงจากหน่อย จ้าสูตรป้าอ้อย
อืม
สูตรนี้แต่เก่า
ถ้าต้อง
ป้าอ้อย
บ่หลุดเด้อพี่น้อง
ห้องจ้ะ พัดลมอยู่ไส
นี่70 71 72 80 81 82 91 90 92แต่เก่าก็ว่าบ่พลาดเนาะค่ะเนาะ
อืม คันตรงกับผู้ใดก็ไปคำนวณเบิ่งเอาพิจารณา
มัก72 กับ92แม่นบ่ครับ
แม่น
ยังมาทั้งปีน้ำนะคะว่าคอยไร อันนี้
คำนวณ
ปีหนึ่งหลุดจักเทียจ้ะ
มันก็สิประมาณหลุดบ่ถึง10เทื่อดอกคันเราอันนั้นไป
อย่างมาทั้งพีน้ำแน่ทั้งคางแก้วพี่
คือสิรู้ว่าสิเปียกูก็บ่ซื้อแม่มัน
อ๋อเป็นปีเนาะ
เข้าตลอดโดนโดนดุดเทีย
แม่น
สูตรอีหยังก็สูตรป้าอ้อย
คัน สูตรป้าอ้อย
แม่ก็เว้าสูตรนี้ล่ะ
เนาะ
สูตรป่าอ้อย
ว่าโดนเนาะ
บ่ซื้อทันที
มันบ่ว่าสิมาตลกตาย
นี่ก็บ่ซื้อบ่ถือ
ยังมาทั้งปีนะพี่มันบ่เห็น
ได้คักๆก็ยังบ่ซื้อ
ครับแม่ ชัดๆ
บัดนี้ คือเขามาหลายงวดแล้วแต่ว่าบอกอย่างเดียว
อืม
ตะกี้ถือตลอด
บอกคักโลดให้คน
สูตรนี้เขา
ถือ
เปลี่ยน
ตลอด
บอกน่ะได้แต่ว่าเจ้าของอย่าซื้อมันซื้อบ่ได้ดอกผู้บอกกัน
บ่ต้องซื้อดอก
มันเป็นเคสเนาะค่ะเนาะ